อาหารประเภทไหนบ้างที่จะช่วยกำจัดฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 ออกจากร่างกายของเราได้มากขึ้น ย้ำค่ะ เป็นอาหารนะคะ แปลว่าอาหารที่เล่าให้ฟัง คุณผู้ชมสามารถไปเพิ่มเติมมาในแต่ละมื้อต่างๆที่ทานได้ง่ายๆเลยค่ะ เริ่มต้นค่ะเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าอาหารเนี่ยแบ่งเป็น 2 กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ช่วยดีท็อกซ์สารพิษนะคะ หรือว่าดีท็อกซ์พวกอนุมูลอิสระออกไปจากร่างกาย ส่วนกลุ่มที่ 2 จะเป็นกลุ่มอาหารที่ช่วยต่อต้านการอักเสบที่เกิดขึ้นภายในร่างกาย เอากลุ่มแรกก่อนค่ะ อาหารที่ช่วยกำจัดสารพิษออกไปจากร่างกายนะคะ ตัวแรกค่ะก็คือบรอกโคลีนะคะบรอกโคลีเนี่ยถือว่าเป็นราชาแห่งการดีท็อกซ์เลยค่ะ เพราะว่าในบรอกโคลีมีสารสำคัญชื่อว่าซัลโฟราเฟน ซัลโฟราเฟนเนี่ยจะมีฤทธิ์ก็คือช่วยดีท็อกซ์ตัว PM 2.5 ออกจากร่างกายแล้วก็ปอดของเรานะคะ เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมควรจะเพิ่มนะคะบรอกโคลีในมื้ออาหารวันหนึ่งเนี่ยสักประมาณ 200 กรัม คำถามต่อมาต้องถามแน่นอนว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยควรจะกินแบบไหนถึงมีสารซัลโฟราเฟนเยอะเอิงไปอ่านมาค่ะเขาบอกว่าสารซัลโฟราเฟนนะคะถ้าอยากจะให้เยอะเนี่ยควรจะปรุงอาหารคือกินสดดีที่สุดเอาไปปั่นรวมกับน้ำผลไม้หรือว่าถ้าจะเอาไปปรุงอาหารแบบผ่านความร้อนขอให้ใช้ความร้อนที่น้อยแล้วก็สั้นที่สุดเพื่อที่จะคงสารซัลโฟราเฟนไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ และที่สำคัญค่ะเอิงมี trick อย่างหนึ่งถ้าอยากจะได้สารซัลโฟราเฟนเยอะๆนะคะอันนี้มีงานวิจัยออกมาเลยกรรมวิธีในการเตรียมบรอกโคลีควรจะหั่นควรจะสับหรือว่าเอาไปปั่น จะได้สารซัลโฟราเฟนมากกว่าการกินบรอกโคลีเป็นคำใหญ่ๆค่ะแต่ทีนี้ค่ะถ้าเกิดพูดถึงบรอกโคลีนะคะหลายคนอาจจะกังวลใจว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยบรอกโคลียาฆ่าแมลงจะเยอะหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเอิงแนะนำนะคะถ้าเกิดทานสดเนี่ยเลือกซื้อบรอกโคลีแบบออร์แกนิกจะดีที่สุดนะคะคือปลอดยาฆ่าแมลงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราซื้อมาเนี่ยไม่ได้ออร์แกนิกไม่ได้ปลอดยาฆ่าแมลงวิธีการล้างค่ะคือเอาไปแช่น้ำที่ผสมด้วยน้ำส้มสายชูหรือว่าเบกกิ้งโซดาประมาณสัก 10-15 นาทีนะคะก่อนที่จะเอามาทำอาหารค่ะแล้วก็นอกจากบรอกโคลีนะคะยังมีกะหล่ำดาวค่ะกะหล่ำดาวคือลูกเล็กๆนะคะที่มีสารออกฤทธิ์คือซัลโฟราเฟนอยู่เยอะรวมถึงเกรฟฟรุตมีสารชื่อว่านารินจินที่มีฤทธิ์ในการดีท็อกซ์เยอะเช่นเดียวกันค่ะนี่คือกลุ่มอาหารกลุ่มแรกนะคะคือกลุ่มอาหารที่ช่วยดีท็อกซ์สารพิษออกจากร่างกายต่อมาค่ะกลุ่มอาหารกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มอาหารที่มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าร่างกายของเราเนี่ยเกิดกระบวนการแก่ก็เกิดจากการอักเสบเพราะฉะนั้นถ้า เราลดการอักเสบที่เกิดในร่างกาย เราก็จะช่วยชะลอความเสื่อมที่จะเกิดขึ้น รวมถึงโรคต่างๆที่เกิดจากความเสื่อมด้วยนะคะ ชนิดแรกค่ะ ขมิ้นชัน ขมิ้นชันต้องบอกนะคะว่ามีฤทธิ์ทั้งช่วยดีท็อกซ์แล้วก็ช่วยลดการอักเสบ เพราะว่าขมิ้นชันค่ะมีสารออกฤทธิ์ที่มีชื่อว่าเคอร์คิวมินนะคะ แต่ว่าเวลาที่ทานขมิ้นชันค่ะ ควรจะทานพร้อมกับอาหารที่มีไขมันอยู่นะคะ จะทำให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมสารออกฤทธิ์คือเคอร์คิวมินได้ดียิ่งขึ้นต่อมาค่ะ ชนิดที่ 2 คือใบออริกาโนนะคะ ถ้าเกิดสมมติชื่อแบบฝรั่งเอ๊ะคิดไม่ออกออริกาโนคืออะไร นึกภาพตอนเราสั่งพิซซ่าค่ะ เขาจะมีซองเล็กๆนะคะ ที่มีใบเล็กๆเรียวๆ เป็นใบแห้งเนี่ยแถมมาด้วย นั่นแหละค่ะคือใบออริกาโน ในออริกาโนนะคะจะมีสารออกฤทธิ์ที่มีชื่อว่าคาวาครอล ซึ่งคาวาครอลเนี่ยจะมีฤทธิ์ก็คือช่วยดีท็อกซ์ด้วย รวมถึงช่วยลดการอักเสบที่เกิดขึ้นในร่างกาย ส่วนวิธีการทานค่ะตัวใบออริกาโนเนี่ยหลายคนเอาไปโรยพิซซ่าใช่ไหมคะ แต่เอามาชงค่ะ ใส่น้ำร้อนเข้าไปชงเป็นชาดื่มก็ได้เหมือนกันนะคะ กลุ่มต่อมาค่ะ คือผักผลไม้หลากสีนะคะ อย่างเช่น สีเขียวสีเหลืองสีแดง เพราะว่ากลุ่มเหล่านี้ค่ะ เขาจะมีสารออกฤทธิ์ที่ช่วยในการลดการอักเสบ แล้วก็ขับสารพิษนะคะ รวมถึงผักแพรว ผักแพรวเนี่ยถือว่าเป็นผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีฤทธิ์ในการลดการอักเสบ แต่ว่าวิธีการทานค่ะ ควรจะทานแบบสดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาผักแพรวเนี่ยไปผ่านความร้อน พวกสารออกฤทธิ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะสลายหายไปหมดเลย แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ จะบอกคุณผู้ชมว่าเครื่องต้มยำง่ายๆค่ะ ที่เราทำทานกันนะคะ ขิงข่าตะไคร้เหล่านี้เนี่ยมีฤทธิ์ที่ช่วยในการลดการอักเสบในร่างกายได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเขี่ยทิ้งนะคะ เวลาทานเข้าไปด้วย แล้วก็เลือกที่อ่อนหน่อยจะได้อร่อยขึ้น เอาละค่ะ เหล่านี้ค่ะ ที่เล่าให้ฟังก็ถือว่าเป็นอาหารนะคะ ที่ช่วยต้านการอักเสบ แล้วก็ดีท็อกซ์สารพิษต่างๆออกจากร่างกาย จริงๆเนี่ยเอามาเล่าให้ฟัง เพราะว่าถือว่าอาหารเป็นสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยทานกันทุกวันอยู่แล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปเสียสตางค์เพิ่มขึ้น ก็แค่เลือกค่ะว่าเอ๊ะหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะทานเราเพิ่มบรอกโคลีเพิ่มมาหน่อยไหม หรือว่ามื้อเย็นถ้าเราทานต้มยำอยู่แล้ว แทนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเขี่ยพวกขมิ้นนะหรือว่าเขี่ยพวกแบบขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดทิ้ง เราลองเลือกที่มันอ่อนหน่อย แล้วก็สามารถทานได้ อาหารเหล่านี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับร่างกายของเรา แล้วก็ไม่ต้องเสียสตางค์ไปซื้อเพิ่มเติมด้วยนะคะ